คุณเพื่อนเพ่เอเล่นแต่แก้แต่ สวัสดีค่ะวันนี้คุณพลมีแขกรับเชิญก็คือพี่ค่ะมาช่วย
ชื่อ
ชื่อพี่อะไรอ่ะ
พี่เคนตะครับ
พี่เคนตะ
พี่เคนตะ
พี่เคนตะพี่
สวัสดีครับ
<laughs> เคนตะโอ
ครั้บ
ย ขอบคุณพี่เคนตะมากเลยวันนี้พี่เคนตะมาช่วยอะไรน้อง
สวัสดีค่ะ ช่วยแยกโปเกมอน
ช่วยแยกโปเกมอนธาตุที่เราหาพี่มาช่วยตั้งนานแล้วใช่ไหมครับเฮ้ยวันนี้ได้พี่ใจดีมาช่วยแล้วอันนี้เตรียมกล่องเอาไว้สำหรับแยกธาตุใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวแทน
เนี่ยเรียง โอเคแล้วขุนพลก็ไม่สบายนิดนึงเนาะ มีขี้มูกนะครับอ่ะเรามาเริ่มแยกกันเลยดีกว่าเนาะเอาเท่าที่ได้
นี่ครับมันมีตารางครับ
ใช่
นี่ครับผัก
อ่ะให้พี่ช่วยแยกให้หน่อยว่าอันไหนอันไหนเดี๋ยวแม่จะเอาใส่ตามกล่องให้นะคะ เดี๋ยวจะโชว์ในกล้องด้วยดีไหม อันนี้ชื่อ
น้ำครับ
ธาตุน้ำพี่บอกว่าธาตุน้ำ
น้ำครับน้ำ
อ่ะแยกมันเลยเดี๋ยว <laughs> ธาตุน้ำหรอ เดี๋ยวนะ
สีฟ้าฟ้า
แม่เอาไว้ไหนเนี่ยนี่อยู่นี่ครับน้ำโอเค ธาตุน้ำ ไหนอันไหนที่รู้อีกบ้าง
นี่ แล้วก็
อันนี้ก็น้ำเดี๋ยวให้โชว์กล้องให้พ่อดูก่อนด้วยนะนี่ จะมองเห็นป่ะไม่เห็นหรอกเนาะ
ไม่
อ่ะงั้นแยกเลย
ไม่แยกไปเลยครับ
แยกไปเลย
ครับอันนี้
อันนั้นน้ำแข็ง
ในหนังสืออันนี้น้ำแข็งเหรอ
นี่น้ำแข็ง
ฟรีเซอร์นี่ตัวนี้
ของพี่เอาน้ำแข็งมาแม่เอาใส่ให้นะ
ดีหรือเปล่าเอาสีแดงเหมือนกันเลย
น้ำแข็งโอเค
สีแดงอะ
น้ำเยอะจัง อันนี้
ไฟหรือเปล่าไฟหรืออะไร
อันนั้นแมลงลูก
แมลงมาแม่ใส่ให้อันนี้ที่ขุนพลถืออยู่แมลง
แมลง แมลงไหน
น้ำแข็งอยู่นี่ลูก
แมลงคุณขอหา
อ่ะทีนี้
ขอจะ อ่าน อันนี้ไม่รู้
ไม่รู้เอาวางแมลงเหรอ ไหนพลแมลงอยู่นี่ใช่ไหมเอาใส่ถ้วยนี้ไว้นะคะ อันนั้นอะไรลูก
มืด
พลังจิตเหรอมีอยู่นะ
นี่ไหนอะ
พ
นี่ตัวเนี้ยผี
ลังจิตเหรอนี่พลังจิต
ไหนอะผี
วิญญาณน่ะเหรอ
น้ำไฟฟ้า
วิญญาณอันเนี้ยผีวิญญาณอันนี้
อ้าวอันนั้นโกด
มั่ว ขอบคุณพี่เคนตะนะครับ มาดูพี่เรา มาดูผลงานของพี่เคนตะกันเลยครับจะเป็นแบบนี้ เต็มเลยครับ
ตอนนี้เราแยกเสร็จแล้วนะครับ
สำหรับคลิปนี้
ดูสิ
ขอลาไปก่อน
ได้ท่าสักทีเห็นไหมอันนี้เป็น ไม่รู้ว่าอันนี้วิญญาณอันนี้อะไรนะ อันนี้อะไรนะหินหรือดิน
หินหรือเหล็ก
อะไรสักอย่างนะครับหินหรือเหล็กนะครับ
อันนี้ poison
อันนี้เป็นไฟฟ้านี่ไฟฟ้า
poison
อันนี้เหล็กนะครับแล้วก็น้ำแข็งเอ้ยไม่ใช่นางฟ้ามันก็คือโปเกมอนนางฟ้าเหรอใช่ไหมลูก เป็นเขาเรียกว่าโปเกมอนนางฟ้าอันนี้พลังจิตนี่พลังจิตได้มาเท่านี้
normal normal normal
อันนี้ก็น้ำ
normal น้ำให้พี่บอก แล้วต่อไปอะไรลูกอันนี้
อันนี้พืช
โปเกมอนพืชนี่ได้มาหลายตัว
นี่ก็
อันนี้
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
อันนี้
แล้วก็
แมลง
ธาตุมืด
เก่งมาก เป็นธาตุมืดนะคะ
อันนี้ก็ธาตุไฟ
ธาตุไฟเดี๋ยวขอดูหน่อยสิหูธาตุไฟเยอะมากเลยนะในเซตนี้ธาตุไฟมีฮิโตคังงิตัวโปรดแม่ แล้วก็ตรงนี้ขุนพลบอกขุนพลบอกนี่อะไรครับ
Normal ครับ
normal นะคะนี่
อันนี้ flying
flying เหรออันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครบแล้วมั้ง นี่อันนี้เป็นโปเกมอนต่อสู้เหรอเขาเรียกว่าเป็นโปเกมอนต่อสู้
ต่อไปคิด fighting
fighting โอเค นะครับ
เย้
เท่านี้ขอบคุณพี่เคนตะมากๆนะ
เย้ ต่อไปอีก
เสร็จภารกิจเย่
เย้
เก่งมาก
อย่าลืมกดติดตามให้กดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย